สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่งพบกับชายสยามในรายการภาษาเกมวันละคำ รายการที่จะนำเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากเกม วิดีโอนี้ได้นำประโยคนะครับ รอบนี้เป็นประโยคมาจากเกม Portal โดยบริษัท Valve Corporation ประโยคนี้คือ you did it
You did it. The weighted companion cube certainly brought you good luck.
ประโยคนี้นะครับมันก็ไม่ยากเนาะพอเรามาแปลมันก็ง่ายๆเลยแหละ ตามนี้เลยนะครับ you did it you คุณ did ทำในอดีต it มันใช่ไหมคุณทำมันในอดีต มันคืออะไรอ่ะ พูดอย่างนี้งงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าแปลให้มันสวยขึ้นนะครับ ก็คือ คุณทำมันได้แล้วนะครับ เป็นกึ่งๆ แสดงความยินดีนิดนึงนะครับ ว่าเฮ้ยคุณทำได้แล้วนะ ในที่สุดคุณก็ทำได้สักทีหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น เราตั้งเป้าหมายกับเพื่อนว่าเทอมนี้เราจะตั้งใจอ่านหนังสือ ตอนสอบเราหวังเกรด 3.5 ขึ้นไป แล้วปรากฏว่าเราได้ 3.75 โอ้โห เกิน 3.5 ใช่ไหม เพื่อนๆก็มาพูดนะครับว่าโหน่าอิจฉาจัง ไม่ใช่ เพื่อนก็มาพูดนะครับ you did it คุณทำมันได้ โอเค ที่ผ่านมาแล้วมันเป็นอดีตใช่ไหมครับ เราเลยใช้ did you did it อาจจะมีคนสงสัยว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าทำตอนนี้เลยอ่ะ เฮ้ย เห็นคุณทำเลยอ่ะ ปัจจุบันเลย ใช้ you do it ได้ไหม คุณทำอยู่ในปัจจุบันเลยนะครับ คำตอบคือไม่ได้นะครับ เพราะว่าความหมายจะเปลี่ยนไปทันทีเลย ถ้าเกิดว่าเราทำสำเร็จในปัจจุบัน ถ้าพูดในอีกมุมหนึ่งคือปัจจุบันแหละเรากำลังทำอยู่ แต่ว่าในเมื่อมันเสร็จวินาทีที่มันเสร็จเนี่ยมันจะกลายเป็นอดีตทันที แม้ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับปัจจุบันนะครับ เราก็จะใช้คำว่า you did it คุณทำมันได้แล้ว มันจบไปแล้วเมื่อวินาทีที่แล้วอ่ะก็เป็น you did it นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น you do it มันแปลว่า คุณน่ะนะ คุณน่ะไปทำซะ เหมือนเป็นการสั่งนะครับ you do it คุณไปทำไอ้นี่ มันจะเป็นประโยคที่ผิดความตั้งใจผิดความหมายไปจากรูปเดิมเลย ถ้าเราอยากจะพูดว่าเฮ้ยยินดีด้วยนะคุณทำได้แล้วนะครับ อย่าไปใช้ you do it ใช้ you did it เลยนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างในประโยคนะครับ เขาบอกว่า you did it คุณทำได้แล้ว กล่อง Companion Cube อันเนี้ยนำความโชคดีมาให้คุณแท้ๆเลย โอเค ก็หวังว่าจะได้รับความเพลิดเพลินนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถ้ามีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมหรือคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ